ช่วง108วาไรตี้ สนับสนุนโดยสีดูลักเวเธอร์ชิลด์พาวเวอร์เฟล็กซ์ หัวเว่ยสมาร์ทโฟน
คุณผู้ชมค่ะเวลาเราเห็นผู้หญิงนะคะที่เขามีผิวหน้าที่ดีดูอ่อนกว่าวัยคำถามที่เราอยากถามเขามากๆเลยนั่นก็คือว่าเขามีวิธีการในการดูแลตัวเองยังไงวันนี้นะคะเขานั่งอยู่ข้างๆเราแล้วค่ะพี่สาวคนสวยของปายนะคะพี่แหม่มค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวยไม่มีเปลี่ยนเปล่งปลั่งผิวสวยงาม ถามก่อนเลยดีกว่า
ค่ะ
เห็นพี่แหม่มสวยแบบนี้เนี่ยนะคะพี่แหม่มเคยมีปัญหาผิวหน้าบ้างไหม
ค่ะ เอาปัญหาแบบเบาๆเลยนะ
บอก
พี่จะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนใช้อารมณ์ทางหน้าเนี่ยอย่างชัดเจนชอบขมวดคิ้วพอมันเยอะมากๆเขาเนี่ยรอยมันจะมาแบบถาวรไอ้รอยพวกนี้แต่งหน้าก็ไม่หายพอเลย35ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยผิวจะแห้งแห้งแบบว่าอ้าวทำไมอยู่ๆฉันแห้งแบบนี้แห้งจนแต่งหน้าแล้วช่างแต่งหน้าประจำบอกว่าเฮ้ย
เยอะ มันแห้งไปทำอะไรมา
ทำไมไปทำอะไรมามันแห้งใช่คืออยู่ๆก็แห้งขึ้นมาผิวแห้งเสร็จปุ๊บต่อมาก็กลายเป็นคนที่มีแบบผดขึ้นหน้าแบบเหมือนแพ้อะไรก็ไม่รู้
พอมันแห้งมันก็จะมีผดขึ้นมา
แพ้อะไรก็ไม่รู้คัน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 แล้วก็ขึ้นมาผดอีกปัญหาหนึ่งที่แบบว่าเจ็บใจที่สุดเสียใจที่สุดช้ำใจที่สุดคือการเป็นฝ้าคือมันมีอยู่ช่วงนึงที่เราไปถ่ายละครหนักๆมากๆค่ะแล้วก็เล่นเป็นนางเงือกแล้วมันก็ต้องลงน้ำขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นอยู่อย่างเงี้ย
นั่นคือ ฝ้า ตากแดดตากลม อ๋อ
แล้วมันเจอแดดแล้วเราก็หลีกเลี่ยง แสงแดดพวกนี้ไม่ได้ใช่แล้วมันก็เลยเป็นฝ้าขึ้นมาแต่คุณผู้ชมหลายคนที่บอกว่าอ๋อฉันไม่เป็นหรอกเพราะอะไรเพราะว่าฉันไม่ได้ไปตากแดดเหมือนเธอขนาดนั้น
ไม่ได้ เฮ้ย
แสงหน้าจอคอมหรืออะไรก็แล้วแต่ถูกต้อง
เจอไฟเจออะไรอย่างเงี้ยเป็นหมด
ใช่แล้ว
พี่แหม่มแต่ปัจจุบันหน้าดีมากเลยนะ
ดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะ
บอกเคล็ดลับเราดีกว่า
อันนี้เราต้องยอมรับเลยว่าเราหน้าดีขึ้นเยอะมากๆคือน้องแพทเนี่ยเขามาเจอพี่แหม่มมีอยู่ช่วงนึงเนี่ยเจอกันบ่อยร่วมงานกันแล้วเจอกันบ่อยแพทก็เลยบอกว่าขออนุญาตแนะนำนะคะเพราะว่าหน้าไม่ไหวแล้ว
บอกว่าหน้าพี่ไม่ได้จริง
พี่ก็บอกว่าจริงเหรอแพทถ้าเกิดสมมติว่าแพทแบบแนะนำอะไรมาให้พี่แล้วแบบหน้าพี่แหกหน้าพี่เจ๊งโดนด่านะ
อันนี้น่ากลัวกว่าโดนด่า
โดนด่าเลยนะแพทบอกว่าแพทเนี่ยก็มีปัญหาคือเป็นคนผิวหน้าแพ้ง่าย
อ๋อน้องก็มีปัญหาเหมือนกัน
ใช่แพทยังใช้ได้เลยพี่แหม่มอะไรเงี้ยแม่ก็บอกว่าอ้าวหน้าพี่มันไม่ใช่แค่แพ้ง่ายอย่างเดียวหน้า
อ๋อ มันเป็นหลายอย่างมากแพท
พี่หนักเลย แพทก็เลยบอกว่างั้นพี่ไม่ต้องห่วงค่ะพี่อายุเท่านี้พี่ตุ๊กดวงตาปัญหาก็เยอะเหมือนกันอายุเยอะกว่าพี่แหม่มปัญหาก็เยอะเหมือนกันทำไมยังใช้เลย
โอ้ คือไปตั้งแต่แม่ตุ๊กจนถึงน้องแพทคือเรียกได้ว่าครอบคลุมทุกอายุและปันทุกปัญหาของผู้หญิงเลย
ใช่ ถูกต้อง ถูกทุกปัญหาเลยใช้ตัวเดียวจบอยู่ใต้ตรงใต้ตาทาได้หมดเลยเพราะพี่เนี่ยเป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบอะไรหลายขั้นตอน เดี๋ยวจะให้ลองดู
เขาเนียนนุ่มเนื้อมันนุ่มซึมเร็ว
ซึมเร็วซึมง่าย
เขาบำรุงอะไรกับของผิวหน้าเราได้บ้าง
คุณหมอเนี่ยเขาทดลองมาแล้วว่าส่วนผสมทั้งหมด5ตัวเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเมื่อเขามาอยู่รวมกันเนี่ยเขาจะมีประสิทธิภาพดีมากๆใช่คุณหมอ
เดี๋ยว คุณหมอใช้เองเลยเหรอ ปกติเขาจะต้องแบบว่ามีผู้ใช้ทดลองแต่ที่คุณหมอใช้เอง
ใช้เองแล้วคุณหมอก็บอกต่อกันมาเฮ้ยพอคุณหมอใช้เองปุ๊บเราก็เลยมีความรู้สึกว่า
เรามั่นใจนะว่าคุณหมอเขาหน้ายังดีเลยเพราะฉะนั้นหน้าจะต้องดี
ก็คุณหมอเขาใช้เองอ่ะ คุณหมอก็ ถูกต้องนะคะ
ส่วนผสม5ตัว
ตัวแรกเนี่ยคือแอปเปิลเขาทำให้คุณผู้ชมเนี่ยมีผิวหน้าที่กระจ่างใสตัวที่2นะคุณผู้ชมคืออาร์แกน
อาแกนคืออะไรอ่ะ
เนี่ยก็คือมะกอกเขาจะช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยตัวต่อไปนะคะก็คือ rose เขาจะทำให้คุณผู้ชมที่มีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย มีผิวหน้าที่แห้ง
อืม
ชุ่มชื้นแล้วก็ ไม่มันต่อมาก็เป็น centella นะคะ centella เนี่ยก็คือใบบัวบกตัวใบบัวบกเนี่ยคุณผู้ชมนอกจากจะเอาไปช่วยให้เราต้มกินแก้ช้ำในแล้ว
แก้ช้ำใน
<laughs> ยังทำให้คุณผู้ชมมีผิวที่เนียนเรียบอย่างที่มันเคยบอกให้มันเป็นผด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 ขึ้นมา
มันก็จะหายไป
ตัวสุดท้ายนะคะตัวนี้สำคัญที่สุดเลยคือองุ่น
องุ่น
ตัวองุ่นเนี่ยเขาจะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระคุณผู้ชมหลายคนอะไรคือต่อต้านอนุมูลอิสระฉันได้ยินบ่อยมากแต่ฉันไม่เข้าใจการต่อต้านอนุมูลอิสระคือเวลาที่ผิวหน้าของคุณผู้ชมเนี่ยดีแล้วแข็งแรงแล้วเนี่ยการต่อต้านอนุมูลอิสระคือจะไม่กลับมาเป็นอีกง่าย
น้ำมืออิสระคืออะไร อืม จะไม่กลับมาเป็นอีกเรียกได้ว่าเป็นอาหารผิวชั้นเลิศทุกตัวรวมกันปุ๊บเสริมการทำงานของกันและกันเลย
ใช่ ถูกต้อง ใช่แล้วถ้าอยากจะรู้ว่าดีจริงหรือเปล่าท้าให้คุณผู้ชมเนี่ยหยุดครีมอื่นแป๊บเดียว
อืม โอเคหยุดครีมอื่นก่อน
หยุดสัก 2-3 สัปดาห์ใช้
อืม
Dr.Jill ก่อนนะคะผ่านไปแค่3สัปดาห์ถ้าคุณผู้ชมรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่อย่างที่วิชุดาพินด้าบอกฉันจริงๆอย่างเงี้ยคุณผู้ชมก็ค่อยเอาตัวอื่นมาใช้แต่ว่าทาเป็นตัวแรก
มารวบ ตัวแรกเพราะเป็น essence
ถูกต้องนะคะแล้วก็คุณผู้ชมท่านใดก็แล้วแต่ที่ชอบโบท็อกซ์ซึ่งแหม่มก็ชอบมาก
อืม ใช่ใช่ผู้หญิงอย่างเราเราก็จะได้แบบว่าอยากให้โบท็อกซ์ฟิลเลอร์ร้อยหมองร้อยไหมเลเซอร์นิดนึง
มันรู้สึก แล้วก็มีโดนยาว มันเริ่มตรงไหนว่าจะทำให้ระยะเวลาในการไปเติมโบของเราเนี่ยยืดออกไปไม่เปลืองไง
เฮ้ยจริงเหรอ
คือสมมติว่าปกติเดี๋ยวฉันจะต้องเติมแบบว่า3เดือนครั้งเฮ้ยฉันมัน6เดือนแล้วฉันยังไม่ต้องไปเติมอีกหรออย่างนี้เฮ้ยนี่คือความรู้สึกใช่จริง
โอ้คือมันเสริมการทำงาน พี่แหม่มค่ะทุกวันนี้เนี่ยครีมในท้องตลาดมีเยอะ
ใช่ค่ะ
มากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเซรั่มอะไรอย่างต่างๆแบบนี้พี่แหม่มแนะนำการเลือกหน่อยได้ไหมคะ
อันดับแรกเลยนะคะก็อยากให้คุณผู้ชมลองดูว่า เซรั่มหรือครีมตัวที่เราจะใช้เนี่ยนะคะมีสารสกัดจากธรรมชาติหรือเปล่าจริงๆแล้วควรจะเลือกที่มีสารสกัดจากธรรมชาตินะ
อืม ใช่ค่ะ
เราจะได้ไม่เสี่ยงนะคะแล้วต่อมาเนี่ยที่สำคัญเลยนะคะคุณผู้ชมใช้แล้วเนี่ยมันต้องเห็นผลแก้ปัญหาได้แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยก็ต้องมีอย.ด้วย
อืม แฟนๆนั่งรอดูเลยนะพี่แหม่มว่ามีสิทธิพิเศษอะไร
ค่ะวันนี้นะคะก็ สำหรับแฟนๆ108 Living นะคะพี่แหม่มก็มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากนะคะเพราะว่าเคยมาแล้วแบบว่าคุณผู้ชมแบบว่าให้การตอบรับดีมากอ่ะมาครั้งนี้เราก็เลยจะมีสิทธิพิเศษเพิ่มขึ้นมาอีก
อืม แหม ยังไงเร็วๆแฟนๆรอเลย
ให้คุณผู้ชมโทรศัพท์มาก่อนที่ 020263999 นะคุณผู้ชม2ขวดแบบลดให้คุณผู้ชมไปเลย 50%
ฮะ ลดลงไปเลย 50%
50% ใช่แล้วนะคะ แล้วลดไม่พอคุณผู้ชมมีของแถมด้วย
นี่อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
เครื่องนี้ เรียกว่าเครื่อง InnoSkin นะคะคุณผู้ชม แต่ว่าเขาไม่มีสวิตช์เปิดปิดนะ ให้คุณผู้ชมเอานิ้วเนี่ยสัมผัสที่ตรงกลางตรงนี้นะคะ
อ้าวเหรอ สัมผัส
แล้วก็
กดลงไปบนใบหน้า
เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเบาๆเลยนะคะคุณผู้ชมก็สามารถสปาหน้าที่บ้านได้อย่างสบายๆคือที่ผ่านมาเนี่ยเราจำกัดสายไงเพราะว่าเครื่อง InnoSkin เนี่ยมันมีไม่เยอะ เราก็เลยต้องจำกัดแต่ในเมื่อวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ในเมื่อวันนี้มา108 Living แหละ
ก็มีความรู้สึกว่าอยากจะให้คุณผู้ชมแบบไม่จำกัดสายอะโอเคป่ะ
พี่แหม่มเจ๋งมาก
มีหลายอัน
โอ้พี่หลายอันด้วย
อยากมีแบบพี่ไหมเป็นตัวแทนจำหน่าย
อยาก เฮ้ยบ้าจริงเหรอ
เป็นตัวแทนจำหน่ายเลยโทรศัพท์ไปถามเลยทำยังไงจะได้มีหลายอัน
เฮ้ยจริงเหรอโอเคโอเคเดี๋ยวหลังจบรายการเดี๋ยวโทรไปถามเลยดีกว่าอยากเป็นตัวแทนจำหน่าย
แต่ วันนี้นะคะ อยากจะให้น้องเนี่ยได้ทดลองใช้นะคะ สิ่งดีๆนะคะ จะได้ไม่ต้องมีปัญหาเหมือน่พี่นะคะ
นี
นี่เลย
เราต้องบำรุงเอาไว้ตั้งแต่เริ่มค่ะคุณผู้ชมค่ะขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆนี่นะคะ
ถูกต้องนะคะลองใช้ดู
จะเอากลับไปลองใช้อยากมีผิวหน้าขาวกระจ่างใสแบบพี่แหม่มบ้าง
ถูกต้อง
พี่แหม่มขาวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่แหม่มมากๆนี่ประสบการณ์ตรงมาเลยค่ะวันนี้ขอบคุณพี่แหม่มมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ